สวัสดีค่ะ Welcome to Bangkok.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยวสาวชาวไต้หวันคนหนึ่งมาฝากกันครับ เธอตัดสินใจเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย เพราะเธอได้ยินมาว่าที่นี่มีวัฒนธรรมที่หลากหลาย มีอาหารอร่อยมากมาย และผู้คนก็เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยว หลังจากที่ได้ยินคำชมเหล่านี้ เธอจึงอยากมาสัมผัสประสบการณ์ด้วยตัวเองครับ และเมื่อมาถึงประเทศไทย เธอก็ได้พบกับเรื่องราวหลากหลายที่ทั้งน่าประทับใจและเกินความคาดหมาย ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวของเธอในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ เปิดคลิปมานะครับ สาวสวยชาวไต้หวันคนนี้เธอกำลังอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เธอเล่าว่าตอนนี้เพิ่งจะกลับจากการออกกำลังกาย และรู้สึกหิวมากๆ เธอบอกว่าตอนนี้เธอกำลังจะลงไปรับประทานอาหารเช้าที่ห้องอาหารของโรงแรมครับ หลังจากที่ทานอาหารเสร็จ เธอมีแผนจะออกไปเที่ยวสำรวจสถานที่ใกล้ๆ ตัดภาพมาที่ห้องอาหารของโรงแรม เมื่อเธอมาถึงเธอรู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะที่นี่มีอาหารให้เลือกหลากหลาย เธอบอกว่าอาหารแต่ละอย่างดูน่ารับประทานมาก จากนั้นเธอก็โชว์อาหารเช้าที่เธอเลือกมาครับ เธอพูดว่า นี่คืออาหารเช้าของฉันค่ะ ฉันหยิบขนมปังมา2ชิ้น เพราะหลังออกกำลังกายฉันต้องเติมคาร์โบไฮเดรตให้ร่างกาย มันสำคัญมากค่ะหลังจากที่เราออกกำลังกาย วันนี้เธอวางแผนจะออกไปเที่ยวทั้งวัน แต่เธอรู้สึกไม่สบายเล็กน้อย จึงตัดสินใจดื่มซุปสาหร่ายหนึ่งชาม เธอบอกอีกว่า อาหารที่นี่เป็นแบบบุฟเฟ่ต์ค่ะ มีตัวเลือกหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นอาหารจีน อาหารตะวันตก หรือแม้แต่อาหารอินเดีย ทุกอย่างดูน่าทานมากค่ะ เธอแนะนำว่า ถ้าคุณได้มาเที่ยวกรุงเทพ และพักที่โรงแรมนี้ อย่าลืมลองอาหารเช้าที่นี่นะคะ มันอร่อยและคุ้มค่ามากค่ะ หลังจากที่เธอทานอาหารเสร็จ เธอก็กลับขึ้นไปที่ห้องพักเพื่อแต่งตัว เธอพูดว่า ตอนนี้ฉันพร้อมที่จะออกไปเที่ยวด้านนอกแล้วค่ะ เธอเล่าต่อว่า เมื่อวานนี้ฉันไปช้อปปิ้งที่ย่านอารี แล้วก็เจอร้านเสื้อผ้าร้านหนึ่ง ฉันเลยซื้อชุดนี้มา ชุดนี้มันสวยมากค่ะ แถมราคาถูกสุดๆเลย เธอบอกว่าเธอชอบชุดนี้มาก เพราะมันดูมีสไตล์ และวันนี้เธอจะพกกระเป๋าใบเล็กนี้ไปเที่ยว เพราะมันเข้ากับชุดใหม่ของเธอ ก่อนที่เธอจะออกไป เธอพูดถึงสิ่งที่เธอชอบมากเกี่ยวกับการอยู่เมืองไทย หนึ่งในสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่นี่ ก็คือการเรียกแกร็บเพื่อเดินทางค่ะ พี่สาวของฉันแนะนำว่า ถ้าเป็นไปได้ควรใช้แกร็บพรีเมียม เพราะมันดีกว่าและปลอดภัยกว่าค่ะ ตอนแรกเธอคิดแบบนั้น เธออยู่ที่นี่มาได้4 วันแล้ว ในช่วงแรกที่เธอมาถึงประเทศไทย เธอเลือกใช้บริการแกร็บพรีเมียม แต่หลังๆเธอเริ่มลองเรียกแกร็บแบบปกติ และคนขับที่เธอเจอก็ให้บริการดีมาก พวกเขาเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยว และเธอรู้สึกว่ามันไม่ได้อันตรายอย่างที่เคยกังวล เธอพูดว่า ฉันรู้สึกว่าประเทศไทยปลอดภัยมากค่ะ ตอนนี้เธออยากออกไปข้างนอกแล้ว เธอรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เที่ยวในย่านนี้ จากนั้นเธอก็ขึ้นรถแกร็บที่เรียกมา ตัดภาพมาที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง เธอเพิ่งเดินทางมาถึงครับ เธอประทับใจกับการตกแต่งภายในของร้านคาเฟ่ เธอบอกว่า ร้านนี้ตกแต่งได้สวยงามมากค่ะ มีที่นั่งชิลด้านนอก และยังมีน้ำพุตรงกลางร้านอีกด้วย เธอเล่าว่า บรรยากาศที่นี่ทำให้ฉันนึกถึงร้านคาเฟ่ที่สวยที่สุดในกัวลาลัมเปอร์ค่ะ ที่นี่เหมาะกับการมานั่งพักผ่อนในเวลาว่าง หรือเอาคอมมานั่งทำงานก็ได้ จากนั้นเธอก็ไปสั่งทาร์ตไข่มาลองชิม เมื่ออาหารมาเสิร์ฟ เธอพูดอย่างตื่นเต้นว่า ดูนี่สิทาร์ตไข่อันนี้มีสีสันสวยงามมาก มันดูน่ากินเสียเหลือเกินค่ะ เธอลองชิมแล้วบอกว่า มันอร่อยมากค่ะ รสชาติไม่หวานจนเกินไป และวิปครีมด้านบนก็มีรสชาติที่นุ่มละมุน อร่อยสุดๆเลยค่ะ หลังจากที่เพลิดเพลินกับทาร์ตไข่ เธอก็ออกเดินทางต่อ ไปยังคาเฟ่อีกร้านหนึ่ง ตัดภาพมาที่ตอนนี้ครับ เธอเดินทางมาถึงคาเฟ่แห่งใหม่เป็นที่เรียบร้อย คาเฟ่แห่งนี้เป็นร้านที่โด่งดังมากในประเทศไทย เมื่อเธอเดินเข้าไปในร้าน เธอก็เปิดดูเมนูอย่างตั้งใจ เธอเล่าว่าชีสทาร์ตของที่นี่มีชื่อเสียงมากค่ะ ถ้าอยากได้ต้องจองล่วงหน้าถึง1 เดือนเลยนะคะ โชคดีที่เธอจองไว้ล่วงหน้าแล้ว เมื่อชีสทาร์ตมาเสิร์ฟ เธอบอกว่ามันดูน่ากินมากค่ะ มีกลิ่นหอมของคาราเมลเผา สมแล้วกับการรอคอยนานขนาดนี้ค่ะ ตัดภาพมาตอนนี้ เธอเดินทางมาถึงไอคอนสยาม เธอบอกว่า ฉันมาที่นี่เพื่อมาเจอเพื่อนค่ะ และเพื่อนแนะนำว่าบิงซูของที่นี่อร่อยมาก เธอจึงตัดสินใจเดินทางมาลองชิม เมื่อถึงร้านบิงซู เธอเล่าว่า คนที่ร้านเยอะมากค่ะ จนไม่มีที่ให้นั่งกินเลย เธอจึงเลือกซื้อแบบกลับบ้านแทน เมื่อได้ลองชิม เธอพูดด้วยความประทับใจว่า บิงซูนี้มีสัมผัสเหมือนหิมะเลยค่ะ รสชาติอร่อยมาก และไม่หวานจนเกินไป เป็นอะไรที่ฟินสุดๆค่ะ เวลาต่อมา เธอเดินทางมาที่ Empire Tower และตอนนี้เธออยู่ที่ชั้น 56 เธอเล่าว่า ที่นี่มีคาเฟ่และบาร์ที่สวยงามมากค่ะ สามารถชมพระอาทิตย์ตกดินได้จากจุดนี้ เมื่อเธอมาถึง เธอสั่งเครื่องดื่มและอาหารมาทาน เธอบอกว่า บาร์แห่งนี้ยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ เพิ่งเปิดตัวไม่นาน และยังไม่ค่อยมีคนรู้จัก เธอเสริมว่า ที่นี่เป็นสถานที่ที่เพื่อนฉันแนะนำมาอีกทีค่ะ ถ้าใครอยากหาที่ชิลๆและวิวสวยๆ ที่นี่เป็นตัวเลือกที่ดีมากค่ะ ตอนเธอเดินเข้ามาที่สถานที่แห่งนี้ เธอบอกว่ารู้สึกชอบมาก การตกแต่งร้านของที่นี่นั้นสวยงามสุดๆ บรรยากาศที่นี่เหมาะกับการนั่งชิลและชมวิวกลางคืน เธอพูดว่า วิวตอนกลางคืนที่นี่มันสวยมาก ถือเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดเลย เธอแนะนำว่า ถ้ามีโอกาสลองมาที่นี่ดูสักครั้งนะคะ แล้วคุณจะต้องติดใจเหมือนฉันแน่ๆค่ะ จากนั้นเธอก็เล่าว่า ฉันจะเดินทางกลับโรงแรมไปพักผ่อนก่อนค่ะ แล้วพรุ่งนี้ค่อยลุยเที่ยวต่อ ตัดภาพมาตอนเช้า เธอพูดอย่างสดใสว่า ตอนนี้ฉันพร้อมแล้วค่ะ วันนี้จะออกไปตะลุยชิมอาหารไทยแถวย่านนี้ เธอมีแผนที่จะไปลองก๋วยเตี๋ยวร้านดังแห่งหนึ่ง เธอเล่าว่า ร้านนี้ฉันเห็นรีวิวจากนักท่องเที่ยวหลายคน ทุกคนต่างพูดว่าร้านนี้อร่อยและราคาถูกมากค่ะ เมื่อเธอมาถึงร้าน เธอก็สั่งก๋วยเตี๋ยวทันที และเมื่ออาหารมาเสิร์ฟ เธอพูดว่าก๋วยเตี๋ยวนี้หน้าตาน่ากินมากค่ะ เดี๋ยวฉันจะลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง หลังจากได้ชิม เธอบอกด้วยความประทับใจว่า รสชาติอร่อยมากค่ะ แถมราคาก็ถูกจริงๆ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนถึงมาที่ร้านนี้เยอะมากค่ะ วันนี้เธอได้เดินทางมากับเพื่อนของเธอ ซึ่งเป็นคนไทย เพื่อนคนนี้จะพาเธอไปตะลุยสถานที่ต่างๆ หลังจากที่เธอทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จ เธอก็ได้เดินทางไปเลือกซื้อสินค้าที่ร้านหมีเนย และเธอก็ได้เลือกซื้อเสื้อเชิ้ต ขนมกลิ่นทุเรียนมานะครับ เธอบอกว่าไม่อยากซื้อเยอะ เพราะว่าเธอจะต้องเดินทางทั้งวัน หลังจากที่ซื้อเสร็จแล้ว เธอก็มานั่งรีวิวของที่เธอซื้อมา เธอบอกว่าขนมนี่กลิ่นทุเรียนแรงมาก มันค่อนข้างจะพิเศษเลย ส่วนสมูทตี้ก็อร่อยมาก มิน่าละคนถึงต่อคิวกันเป็นชั่วโมง หลังจากที่เธอทานเสร็จนะครับ เธอก็เดินทางต่อไปที่ร้านชุดไทย เพื่อเปลี่ยนชุดไปถ่ายรูปกับเพื่อนของเธอ โดยชุดที่เธอเลือกใส่นั้นก็คือชุดนักเรียน หลังจากที่เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว ทางร้านยังมีบริการเปียผมให้ด้วย เธอบอกว่าเหตุผลที่เธอเลือกร้านนี้ เพราะว่าร้านนี้อยู่ในร่มและมีเครื่องปรับอากาศ หลังจากที่เธอทำผมเสร็จเรียบร้อย เธอก็ได้เดินทางต่อไปที่เยาวราช เพื่อไปถ่ายรูปกับเพื่อนของเธอ เมื่อถึงเยาวราชแล้วพวกเธอก็เดินถ่ายรูปไปเรื่อยๆ ซึ่งเธอในชุดนักเรียนก็น่ารักมากเลยนะครับ ตัดภาพมาช่วงเย็น ตอนนี้เธออยู่ที่ร้านบาร์แห่งหนึ่ง เธอเลือกสั่งเครื่องดื่มที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ น้ำมะม่วงปั่นค่ะ หลังจากที่เธอได้ลองชิม เธอพูดด้วยความประทับใจว่า รสชาติอร่อยมากค่ะ มีกลิ่นหอมของมะม่วงแท้ๆ เป็นเครื่องดื่มที่สดชื่นและอร่อยสุดๆเลยค่ะ หลังจากใช้เวลาเพลิดเพลินในบาร์ เธอก็เดินทางกลับไปที่โรงแรม เพื่อพักผ่อนและสรุปการท่องเที่ยวในวันนี้ เธอเล่าว่า วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับการท่องเที่ยวในประเทศไทย เธอพูดด้วยรอยยิ้มว่า การมาเที่ยวที่เมืองไทยครั้งนี้ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากจริงๆค่ะ ฉันมีความสุขมากที่ได้เดินทางมาเยือนประเทศไทย เธอเผยความรู้สึกว่า ตอนนี้ฉันยังไม่อยากกลับเลยค่ะ เพราะฉันรู้สึกหลงรักเมืองไทยมากๆ ทั้งอาหารอร่อย สถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลาย และที่สำคัญที่สุดคือ ผู้คนที่นี่เป็นมิตรมากค่ะ เธอสรุปด้วยความตื่นเต้นว่า ประเทศไทยคือประเทศที่สุดยอดมากค่ะ ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวอีก ฉันจะเที่ยวให้สนุกกว่านี้แน่นอนค่ะ และนี่ก็คือทริปการท่องเที่ยวในประเทศไทยของเธอ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกไปกับการเดินทางในครั้งนี้ หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องกันนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ